สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวให้ได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ
ครับ
มาเริ่มต้นกันนะคะที่
ครับ คุณโบแวนด้ากันบ้างนะครับล่าสุดครบรอบวันแต่งงานของทั้งคู่นะครับคุณโบก็เลยโพสต์ภาพสุดประทับใจภาพนี้แล้วคนถูกต้องครับคนกดไลค์เยอะมากเชิญชมครับ
ค่ะ กับคุณปอ
แม้ว่าวันนี้พระเอกนิสัยดีปอ-ทฤษฎีจะจากไปนานเกือบห้าเดือนแล้วนะครับแต่ความรักความห่วงใยก็ยังคงก้องอยู่ในหัวใจของทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับคุณโบแวนด้าล่าสุดเธอก็ได้โพสต์ภาพสุดประทับใจเนื่องในโอกาสพิเศษครบรอบวันแต่งงานผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวครับ
โดยภาพแรกเป็นภาพวันที่น้องมะลิเกิดนะคะพร้อมข้อความสุดซึ้งค่ะบอกว่าสุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะปอถึงวันนั้นที่ปอตั้งใจอยากจะมีงานแต่งเล็กๆและอยากจะจูงมือมะลิเข้ามาในงานแต่งของเราถึงวันนั้นที่ปอตั้งใจมันจะมาไม่ถึงแต่โบอยากให้ปอรู้ว่าในทุกๆวันที่เราอยู่ด้วยกันมันมีความสุขและพิเศษ ตามมาด้วยภาพที่สองนะคะภาพวันแต่งงานค่ะ พร้อมกับข้อความที่บอกถึงรักแท้อันยิ่งใหญ่มีความสุขนะปอโบรักปอนะ
นะครับและอีกภาพหนึ่งนะครับในงานแต่งเช่นเดียวกันครับทั้งคู่ก็มีรอยยิ้มแห่งความสุขพร้อมกับข้อความแสดงความคิดถึงจะเก็บรอยยิ้มของเราตลอดไปคิดถึงปอคิดถึงจริงๆนะปอซึ่งทั้งสามภาพนะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดถึงถึงพระเอกใจสู้พร้อมกับให้กำลังใจคุณแม่โบกันมากมายเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวก่อนนะคือผมว่าภาพเหล่านี้คนไม่เคยได้เห็นกันนะ
ไม่เคยเห็นจริงๆ
เออ
คนแบบเข้าไปคอมเมนต์คิดดูสิคะสอง่พันคอมเมนต์อย่างเงี้ย
ใช ก็แปลว่าคุณปอเขาพูดถูกแล้วเขาก็ได้มีการแต่งงานกับคุณคุณโบจ่ริงๆแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้แบบ
ใช
คือคือ
ก็ไม่ได้แบบออกสื่อหรือจัดอย่างยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี
ใช่ อืมแต่เราเห็นแล้วแบบปลื้มนะ
้ เนาะก็บอกแล้วความรักของเขานะคะเสียดายจริงๆเนาะอ่ะไม่เป็นไรยังไงพี่ปอก็จะอยู่เคียงข้างคุณแม่โบแล้วก็น้องมะลิเสมอ
อืม ครับ ครับครับ ครับ ถูกต้องครับ
มาเริ่มต้นกันนะคะที่
ครับ คุณโบแวนด้ากันบ้างนะครับล่าสุดครบรอบวันแต่งงานของทั้งคู่นะครับคุณโบก็เลยโพสต์ภาพสุดประทับใจภาพนี้แล้วคนถูกต้องครับคนกดไลค์เยอะมากเชิญชมครับ
ค่ะ กับคุณปอ
แม้ว่าวันนี้พระเอกนิสัยดีปอ-ทฤษฎีจะจากไปนานเช่นเดียวกันครับทั้งคู่ก็มีรอยยิ้มแห่งความสุขพร้อมกับข้อความแสดงความคิดถึงจะเก็บรอยยิ้มของเราตลอดไปคิดถึงปอคิดถึงจริงๆนะปอซึ่งทั้งสามภาพนะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดถึงถึงพระเอกใจสู้พร้อมกับให้กำลังใจคุณแม่โบกันมากมายเลยทีเดียวครับ เกือบห้าเดือนแล้วนะครับแต่ความรักความห่วงใยก็ยังคงก้องอยู่ในหัวใจของทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับคุณโบแวนด้าล่าสุดเธอก็ได้โพสต์ภาพสุดประทับใจเนื่องในโอกาสพิเศษครบรอบวันแต่งงานผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวครับ
โดยภาพแรกเป็นภาพวันที่น้องมะลิเกิดนะคะพร้อมข้อความสุดซึ้งค่ะบอกว่าสุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะปอถึงวันนั้นที่ปอตั้งใจอยากจะมีงานแต่งเล็กๆและอยากจะจูงมือมะลิเข้ามาในงานแต่งของเราถึงวันนั้นที่ปอตั้งใจมันจะมาไม่ถึงแต่โบอยากให้ปอรู้ว่าในทุกๆวันที่เราอยู่ด้วยกันมันมีความสุขและพิเศษ ตามมาด้วยภาพที่สองนะคะภาพวันแต่งงานค่ะ พร้อมกับข้อความที่บอกถึงรักแท้อันยิ่งใหญ่มีความสุขนะปอโบรักปอนะ
นะครับและอีกภาพหนึ่งนะครับในงานแต่ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มีข่าวให้ได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ
ครับ